หูฟังยุคนี้ไม่ใช่แค่ใส่แล้วฟังเพลงได้อย่างเดียวนะครับ ใส่แล้วต้องไม่หลุด ใส่แล้วต้องไม่เมื่อย ใส่แล้วต้องฟังเสียงชัด และไม่รบกวนใคร แล้วเจ้าเนี่ยตอบโจทย์จริงไหม มาฟังกันครับ ขอแนะนำ OpenDots One ตัวนี้นะครับ หูฟังเปิดหู พอหนีบปุ๊บก็ลุยได้ปั๊บ ฟังเพลงชัด ฟังเสียงรอบข้างชัด เหมาะกับสายลุย สาย active ที่ไม่อยากพลาดเสียงเพลงดีๆ และเสียงจริงของโลกใบนี้ ตัวเนี้ยเหมาะกับคุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะใส่มันไปวิ่ง หรือว่าใส่มันไปออกกำลังกายนะครับ หรือว่าใส่เต้น TikTok ตัวเนี้ยก็ยังแน่นติดหูอยู่นะ โครงสร้างเขาเป็นนิกเกิลไทเทเนียมนะครับ ที่ผสมซิลิโคนมากันลื่นเป็นอย่างดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรตัวเนี้ยก็ยังแน่นติดหูอยู่ครับ และเจ้าหูฟัง OpenDots One ตัวนี้นะครับ เขามีนวัตกรรมที่ชื่อว่า Joint Arc นะครับ ตัวนี้เขาจะปรับให้เข้ากับสรีระของใบหูของแต่ละคนนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีหูที่เล็กหรือว่าใบหูที่ใหญ่ ใส่แล้วไม่รู้สึกเจ็บ แน่นแล้วก็ไม่หลุดง่ายด้วยครับ และหูฟังตัวนี้นะครับ เขามีน้ำหนักที่เบามากเลยนะครับ เพราะว่าเขาทำมาจากซิลิโคนจุดเล็กๆนะครับ ทำให้เวลาเราใส่เนี่ยเหมือนรู้สึกว่าไม่ได้ใส่มันไว้นะครับ สามารถใส่นั่งทำงานได้ยาวๆเลยนะครับ หรือว่าคุณจะนั่งฟังพอดแคสต์ตลอดทั้งวันก็ยังไหวครับ และถ้ารวมหูฟังกับเคสตัวนี้นะครับ เขามีน้ำหนักที่เบามากเลยนะครับ แล้วใครที่เป็นสายเดินทางเหมือนผมเนี่ยต้อง love มันมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาสามารถพกไปได้ทุกที่เลยครับ ไม่ใช่แค่ใส่แล้วหล่ออย่างเดียวนะครับ เพราะเสียงเขาเนี่ยก็โหดไม่แพ้กันครับ เพราะเขามี driver ถึง สอง ตัวนะครับ ที่เขาใส่มาให้นะครับ ที่อยู่ในหูเล็กๆของเรานะครับ ทำให้เสียงเบสแน่น เสียงใสคมชัด ฟังแล้วเนี่ยมันลั่นอยู่ในหูของเรา ชอบเสียงแบบไหนก็เข้าไปปรับในแอปของ Shokz ได้เลยนะครับ เพราะว่าเขามี อี คิว มาให้ถึง สี่ แบบนะครับ เลือกปรับกันได้ตามสบายเลย และที่สำคัญนะครับ หูฟังตัวนี้เขามีการรองรับ Dolby Audio นะครับ ที่ทำให้การฟังเพลงของเราเหมือนฟังอยู่ในคอนเสิร์ตสุดๆไปเลยครับ และไม่ต้องกังวลนะครับว่าหูฟังตัวนี้จะปล่อยเสียงออกมารบกวนคนข้างๆนะครับ เพราะเขาใช้เทคโนโลยี Direct Pitch นะครับ ที่จะส่งเสียงตรงเข้าแก้วหูของเราแบบเนียนๆ โดยที่ไม่ปล่อยเสียงออกมารบกวนคนข้างๆเลยนะครับ ถ้าจบวันแล้วนะครับ คุณใช้หูฟังตัวนี้เสร็จก็เพียงแค่เก็บมันลงไปในเคสให้มันชาร์จตัวมันเองนะครับ แต่ถ้าเคสตัวนี้แบตหมดแล้วคุณมีสายชาร์จ Type C คุณก็สามารถเสียบชาร์จกับเคสได้เลย หรือว่าถ้าคุณมีแท่นชาร์จแบบไร้สายก็เพียงแค่วางเคสตัวนี้ไว้บนแท่นชาร์จ เพียงเท่านี้วันต่อไปคุณก็สามารถหยิบมันขึ้นมาลุยได้แล้วครับ หูฟัง OpenDots One ตัวนี้นะครับ จะเชื่อมโลกของการฟังเพลงของคุณกับโลกจริงเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะใส่เล่น ใส่ออกกำลังกาย หรือใส่ทำงาน ผมบอกได้คำเดียวเลยว่า ถ้าคุณใส่แล้วจะไม่อยากถอดมันเลยนะครับ